ครับ
เอานำเสนอกลุ่มหนึ่ง พูดยังจะไม่ได้ยินเลยอะ <laughs> ใครพูดอะพุทธศินี พูดยัง จะไม่ได้ยินเลย
รอเพื่อนแป๊บนึงค่ะอาจารย์
เอาเลย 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 กลุ่มหนึ่ง present
ได้ยินไหมคะได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินจ้า ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว
โอเค
อ่ะ เริ่ม
สวัสดีค่ะ พวกเราจากกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อกลุ่มของพวกเราจะมีชื่อว่า
จ้ะ
เอส ดี ยู Job ส่วนชื่อผลงานก็จะเป็น On Job ซึ่งชื่อผลงานของเรานะคะ จะเล่นคำคล้ายคำว่า On Top ค่ะ
อืม
ที่มาของโครงงานนะคะ คือปัญหาข้อมูลเกี่ยวกับการรับสมัครงานมีน้อยมากในปัจจุบัน เพื่อแก้ปัญหาการหางานได้ยากและปิดช่องโหว่การว่างงาน เพื่อบุคคลทั่วไปโดยเฉพาะนักศึกษาที่ต้องการหารายได้เสริม เพื่อช่วยในการชี้แจงรายละเอียดในการทำงานได้ดียิ่งขึ้น และรวบรวมข้อมูลการสมัครงานต่างๆ เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่กลุ่มเป้าหมายหลากหลายค่ะ
อืม
โดยเนื้อหาหรือฟังก์ชันของการทำงานของแอปเรานะฮะก็คือจะเป็นการร่วมมือกับร้านค้าหรือ partner ต่างๆ ที่ต้องการเปิดรับสมัครพนักงาน สามารถแสดงพิกัดการเปิดรับสมัครพนักงาน ในพื้นที่ใกล้ตัวได้โดยใช้ระบบ จี พี เอส และก็สามารถสร้างรีซูเม่ผ่านแอปเพื่อใช้ในการสมัครงานได้โดยตรง สามารถค้นหารูปแบบงานได้หลากหลาย ฟังก์ชันการใช้งาน มีการค้นหาลักษณะต่างๆ เช่น ค้นหาสายสายอาชีพ ลักษณะหรือรูปแบบของงาน สถานที่ รายได้ เวลา อายุ เพศ วุฒิการศึกษา มีบอกสถานที่ในการทำงาน รวมทั้งวุฒิการศึกษาที่ต้องการในงานนั้นๆ รายได้ของงานหรือรายละเอียดต่างๆ และสามารถสมัครงานได้ทันทีทุกที่ทุกเวลาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีรีวิวข้อคิดเห็นระบบการให้คะแนนของบริษัทต่างๆได้ โดยเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยก็คือเราจะประยุกต์มาใช้โดยการใช้เทคโนโลยี Big Data เพื่อรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆ ในการรับสมัครงานจากร้านค้าหรือ partner ทั่วประเทศ และใช้เทคโนโลยีพิกัดทางภูมิศาสตร์ ระบุตำแหน่งอย่าง จี พี เอส ระบุตำแหน่งของผู้ใช้งานเพื่อแสดงรายละเอียดการรับสมัครในบริเวณพื้นที่ใกล้ตัวได้ครับ
อืม อืม อืม
ครับ ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ่ะอ่ะเอา เอาผลงานไปใส่ไว้ในบทที่สามนะ เอาไปส่งในบทที่สาม อ่ะกลุ่มสอง ส่งทุกคนเลยนะ ส่งทุกคนในสมาชิกนะ เพราะนั้นในสมาชิกอะเอาไฟล์ไปด้วย เพื่อนส่งให้ในไลน์ส่งให้ในไหนก็ได้ เอาไฟล์ไปส่งนะ อ่ะ Smart Feed
กลุ่มสองนะครับ
Smart Feed เนี่ย ไม่ใช่ Figure อะ เอา Feed นี่นะ Smart Feeder นะ
ครับ
อ่ะ
กลุ่มสองนะครับ กลุ่มกลุ่มสองมีชื่อว่าเอ้ยโอเคอันนี้หลักการและเหตุผลนะครับ ก็คือ
ค่ะ
โดยตู้เย็นอัจฉริยะนั้นทำงานโดยมีสวิตช์ติดอยู่บริเวณช่องวางขวดน้ำ เมื่อสวิตช์ทำงานจะแสดงผลเน็ตพายว่ามีขวดน้ำอยู่ และเช่นเดียวกับเมื่อสวิตช์ไม่ทำงานก็จะแสดงผลผ่านเน็ตพายว่าไม่มีขวดน้ำตั้งอยู่ ก่อนจะแสดงได้นั้นยังจำเป็นต้องทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ก่อนจะ ก่อนจะถึงแสดงได้ว่าไม่มีขวดน้ำวางอยู่แล้ว เมื่อผลถูกแสดงขึ้นบนเน็ตพาย ร้านค้าที่เป็นเครือข่ายก็จะมีหน้าที่คอยสอบถามผู้ใช้งานว่า มีความต้องการจะซื้อน้ำหรือไม่ ซึ่งระบบนี้เหมาะกับหมู่บ้านจัดสรรหรือสังคมเมือง ที่มีร้านสวัสดิการหรือร้านค้าส่วนกลาง โดยร้านค้าส่วนกลางเป็นผู้ดูแลระบบ ผู้ใช้บริการมีหน้าที่เพียงตัดสินว่าต้องการซื้อน้ำหรือไม่ เหตุผลที่เลือกตู้เย็นอัจฉริยะเพราะว่าสามารถสั่งงานผ่านมือถือพร้อม ด้วยดีไซน์ที่มีการเก็บรายละเอียดสามารถช่วยเตือนเรื่องสำคัญและประหยัดไฟมากกว่าตู้เย็นธรรมดา ต่อมาก็คือเป็นความสำคัญ เอ่อปัจจุบันระบบเทคโนโลยีมีสิ่งสำคัญ ที่เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกใน การดำเนินงาน ทำให้การเข้าถึงข้อมูล มีความรวดเร็วยกช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ ช่วยประหยัดเวลาและมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ต่อมาคือการแก้ปัญหา ส่วนมากเวลาซื้อของอาจจะมีการตกหล่นหรือ ของไม่ครบ ตู้เย็นตัวนี้สามารถลิงก์ไปยังอุปกรณ์ที่ลิงก์ไว้ กับตัวตู้เย็นนี้ผ่านแอปพลิเคชันของผู้ใช้งานหรือ เข้าของอุปกรณ์นี้ หรือถ้าผู้ใช้งานมีความต้องการให้ร้านค้าสวัสดิการหรือร้านค้าใกล้เคียง มาจัดส่งก็สามารถสั่งผ่านแอปได้โดยต้อง โดยใช้เป็นเงิน เอ่อเป็นเงินเก็บปลายทาง เพื่อให้เจ้าของอุปกรณ์ไม่เสียเวลาและสะดวกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ต่อมาก็คือรายละเอียด ตู้เย็นอัจฉริยะสะดวกต่อการใช้งานในทุกรูปแบบของชีวิตประจำวัน เหมาะแก่การไว้ที่ทำงานหรือที่บ้านเพื่อความสะดวกสบาย สามารถเป็นผู้ช่วยประจำบ้านที่คอยช่วยเตือนทุกเรื่องสำคัญ ต่อมาฟังก์ชันการใช้งาน ก็คือสามารถดู ช่องแช่ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Fridge และ ฝาตู้เย็นที่เป็นหน้าจออัจฉริยะ สามารถกำหนด สามารถกำหนดวันหมดอายุของอาหารภายในตู้เย็นพร้อมทั้งมีตัวกรองกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์ มีความจุที่สามารถ มากเป็นพิเศษ สามารถจดจำการใช้งานในแต่ละช่วงของวัน พร้อมทั้งปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับอาหารได้อย่างอัตโนมัติ สามารถเข้าถึงการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกสบาย มีลำโพงในตัวระดับพรีเมียม สามารถเปิดเพลงหรือคลิปวิดีโอไปพร้อมกับการทำอาหารได้ มีปฏิทินที่สามารถระบุวันสำคัญและ คอยแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดมื้อสำคัญนั้น สามารถสั่งสินค้าออนไลน์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Fridge ได้ทั้งมือถือและหน้าจอบนตู้เย็น สามารถคุยโทรศัพท์ได้โดยไม่ต้องถือโทรศัพท์ อันนี้ก็คือการออกแบบ ดีไซน์เช้าทุกสถานที่ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน คอนโด หรือบ้าน มีวีเอ่อก็คือมีความจุมากถึง ห้าร้อย แอล ประหยัดไฟเพิ่มขึ้น เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Smart Fridge มีหน้าจออัจฉริยะและลำโพงในตัว เทคนิคที่ใช้ประยุกต์ ก็คือเอ่อจะมีเก็บรักษาอาหารของคุณให้สดใหม่ยาวนานกว่า ดูช่องแคบผ่านหน้าจอวางแผนได้ทุกมื้ออร่อย ฟังเพลงและรับชมสิ่งบันเทิงได้ทุกเวลา ทำอาหารพร้อมดูโทรศัพท์หรือทีวีไปด้วย ดูว่าจะมีอะไรอยู่ในตู้เย็นได้จากทุกแห่ง ติดต่อกับทั้งครอบครัวได้อย่างง่ายดาย อันนี้เป็นรายชื่อสมาชิกครับ
อ่ะอ่ะอาจารย์อาจารย์ว่าตัวเล็กไปหน่อยนึง แล้วก็เพิ่ม เพิ่มรูปภาพประกอบอีกหน่อยนึงนะ สไลด์นะ ค่อยไปทำเพิ่ม
ครับ
แล้วเราก็ออกแบบออกแบบหน้าจอเพิ่มนะ ออกแบบ ออกแบบรูปภาพ สมมติว่ามันจะใช้ตู้ตู้เย็นเนี่ย แล้วเราจะเช็คสต็อกได้ยังไง เช็คข้อมูลได้ไงเงี้ยนะ เราจะได้ให้คนเขาเห็นภาพว่า เออตู้เย็นเราอัจฉริยะยังไงนะ ให้ออกแบบเพิ่มนะ ออกแบบเพิ่มทุกกลุ่มเลยนะ ก็คือออกแบบ ออกแบบตัวการใช้งานเนี่ย เพิ่มเช่นหน้าจอ สมมติว่าตู้เย็นเราจะมีหน้าจอตรงไหนต่อที่ฝาเลยไหม หรือว่าที่ไหนเงี้ย เราก็ออกแบบไว้นะ เขียนรูปแบบง่ายๆอ่ะนะ แล้วก็สไลด์เอาโตๆหน่อยนึง แล้วก็มีภาพประกอบนิดนึง อ่ะ กลุ่มสาม ต่อไปกลุ่มสาม กลุ่มสามเสร็จยัง เอาเท่าที่ได้ก่อนกลุ่มสาม
ได้อืมขึ้นไหมคะอาจารย์
ขึ้นจ้ะ way to go way to go way go to
<laughs>
เอาเลย เอาเลย แล้วค่อยแก้ เอา to go นะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเราค่อยแก้ เราค่อยแก้ เราค่อยแก้ อ่ะเออเห็นไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อนไหมอุตส่าห์ไปหารูปภาพมาเห็นไหมเออ มีภาพประกอบเงี้ย ดูมันน่าสนใจ อ่ะ เลย
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้หนูจะมาแนะนำเกี่ยวกับโครงงานเกี่ยวกับชื่อโครงงานว่า Way to Go นะคะ
อ่า
เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการเดินทางค่ะ
อืม
ก็คือเริ่มต้นของโครงการของโครงงานนะคะ เราจะคำนึงถึงปัญหาที่สังคมเจอสังคมไทยจะเจอบ่อยมากค่ะ
อืม
ก็คือปัญหาทางท้องถนน แล้วก็เป็นปัญหาที่แก้ยังไม่ได้สักทีอะค่ะ เป็นการจราจรติดขัดในกรุงเทพหรือว่าในสถานที่ต่างๆอะค่ะ ซึ่งทุกคนจะได้รับผลกระทบจากตรงนี้ ก็คือ ซึ่งความสำคัญของแอปพลิเคชันที่เราทำอะค่ะ ก็คือสามารถค้นหาสถานที่ต่างๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว หาชื่อถนน หาแยกต่างๆได้ หาร้านอาหาร หาสถานที่ประกอบการทางธุรกิจ แล้วก็สามารถย่อหรือขยายแผนที่ให้มันเห็นได้ชัดเจนนะคะ สามารถวางแผนเส้นทางการเดินทางไปยังสถานพื้นที่ที่เราต้องการไปค่ะ แล้วก็หนูเพิ่มเติมคือถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุหรืออะไรตรงไหนเราจะสามารถเราจะแจ้งให้ทราบอะค่ะ
อืมอืมแจ้งอุบัติเหตุด้วยอ่ะจ้ะโหเจอรถติดมากเลย
อันนี้เป็นข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ปัญหาการจราจรติดขัดค่ะ
อืมอืม
ก็คือ
แล้วอ่าอ่ะก็คือขยายช่องถนนให้กว้างขึ้นที่เต็มแล้วอ่ะ
ซึ่งมันแก้ไม่ได้ แล้วก็ลดการตัดกระแสของรถ
อ่า อ่า
อะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เป็นมันต้องใช้เวลาหรือใช้
อืม
พื้นที่ในการแก้ไขอะค่ะ
อืมทำถนนสามชั้น
<laughs> นี้ข้อดีของแอปของเรานะคะ
อ่า
ก็คือทำให้เราไปหาไปยังจุดเป้าหมายเนี่ยได้ถูกต้อง
อืม
หลีกเลี่ยงการจราจรติดติดขัดค่ะ
อืม
แสดงแผนที่แบบเรียลไทม์แบบสามมิติสามารถเห็นมุมมองต่างๆของถนนหรือบ้านเรือนแถวนั้นได้ค่ะ
อืม ค่ะ
นี้ข้อเสียของแอปคือเครื่องรับสัญญาณของ
อืม
บางประเภทนะคะ มันจะราคาแพง
อืม
เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ได้สะดวกแค่บางแอปอะค่ะ จะเสถียรสำหรับบางบางเครื่องมือ
อืม
ก็
อ่าฟังก์ชันการทำงานมีอะไรมั่ง
อัน เราก็จะหาปัญหา เราเริ่มจากความเป็นมาก่อนอะค่ะ
อ่า
คือโครงการนี้เกิดจากเพราะว่าการจราจรมันติด โครงงานนี้เกิดจากการจราจรมันติดขัดอะค่ะ ในกรุงเทพหรืออ่าสถานที่ต่างๆ เราก็เลยเอาปัญหานี้มานำหาข้อแก้ไขให้มันได้ประโยชน์มากที่สุด
อืม
เราก็เลยเสนอแอปตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม
แล้วก็หาข้อมูลว่าเราจะทำยังไงให้แอปนี้มันเกิดขึ้น
อืม
เราต้องใช้อะไรในการวิเคราะห์ข้อมูลหรือตรวจตรวจสอบข้อมูลเป็นแนวทางเพื่อให้เกิดแอปนี้ค่ะ
อืม อืม อืม
ก็ฟังก์ชันอันนี้เป็นฟังก์ชันคร่าวๆอะค่ะ ก็คือ
อ่ะ
หาเส้นทางหาเส้นทางในการเดินทาง บอกเส้นทางที่เหมาะสม
อืม
บอกสถานที่เกิดอุบัติเหตุเพื่อเลี่ยงเส้นทางนั้นค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตรวจสอบความหนาแน่นของบนถนน
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่จะใช้ก็คือจะใช้ข้อมูล จี พี เอส แล้วก็เราจะดึงข้อมูลจากหน่วยงานการคมนาคมแบบ
อืม
หรืออาจจะมีหน่วยงานที่เขาดูแลทางด้านเกี่ยวกับการคมนาคมอะค่ะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะ กลุ่มสาม กลุ่มสามก็ทำ way to go นะ ก็เหมือนกับ จี พี เอส ไหม เหมือนกับ จี พี เอส map ไหม ก็คล้ายๆเนาะ อ่ะ กลุ่มสี่ กลุ่มสี่
กลุ่มสี่ครับ ได้ยินไหมครับครู
ได้ยิน อย่าลืมเอาให้อาจารย์ความเป็นสวนดุสิตดูด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นคะแนนร่วมกันอะเดี๋ยว เดี๋ยวสมมุติว่า สมมุติว่าเราบอกว่าเราจะทำ way to go แต่เขาบอกว่าแล้วความเป็นสวนดุสิตอยู่ไหนอะเดี๋ยวเขา เรา เราจะไม่ได้คะแนนน่ะ นะ ให้อาจารย์เขาดูนิดนึง ว่าอาจารย์เนี่ยหนูทำแบบเนี้ย เอาส่งสไลด์ให้อาจารย์เขาก็ได้ อ่ะ ต่อไป อีการ์ด อ่ะ กลุ่มสี่
กลุ่มสี่ชื่อกลุ่มว่า เอส ดี ยู e-card ครับ ซึ่ง e-card ก็มาจากชื่อผลงานที่มีชื่อว่า e-card ครับ
อ่า
มีที่มามาจากสภาพปัจจุบันนะครับ ทุกคนจำเป็นต้องใช้ชีวิตเพื่อดำรงชีวิตครับ ทุกคนต้องใช้จ่ายเงินธุรกรรมทางการเงินต่างๆครับ เดิมเคยใช้เงินสดเปลี่ยนมาใช้แอปธนาคาร เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆครับ ปัญหาในการใช้เงินคือ การทำธุรกรรมทางการเงินบางครั้งยุ่งยากเกินไป เพราะมีหลากหลายปัจจัยที่ทำให้ไม่สะดวกสบายครับผม การมีบัตรแค่หนึ่งใบก็ไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินให้ครอบคลุมทุกอย่างได้ครับ สาเหตุที่ทำโครงการนี้ขึ้นมาคือ ประกอบกับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยยังเข้าไม่ถึงนวัตกรรมสมัยใหม่ที่ทำให้สะดวกสบายครับ บางครั้งการมีบัตรหลายๆใบก็ทำให้ยุ่งยากบัตรหายหรือบัตรชำรุดทำให้ใช้งานไม่ได้ครับ แนวทางการแก้ปัญหาคือการจัดทำสร้างบัตร e-card ขึ้นมาเพื่อใช้สอยการใช้งานได้ทุกรูปแบบจ่ายได้ทุกอย่างเพื่อความสะดวกสบายทันสมัยครับ หลักการและสาเหตุ หลักการทำงานของ e-card ครับ การทำงานผ่านช่องทางของบัตรครับ มีแอปพลิเคชันช่วยตรวจสอบการทำงานของบัตร เพื่อป้องกันการถูกเจาะระบบครับ เมื่อมีการทำบัตรหล่นหาย หากคนอื่นพยายามจะใช้บัตรของเรา จะมีการแจ้งเตือนมาที่แอปพลิเคชันทันที ว่าต้องการปิดบัตรหรือใช้งานบัตรต่อไป หากตัวบัตรได้มีการถูกเจาะผ่าน Two Factor และมีจะแจ้งข้อความปิดการใช้งานของบัตรทันที โดยจะสามารถกลับมาใช้บัตรได้ใหม่ก็ต่อเมื่อเจ้าของตัวจริงมาทำเรื่องยื่นขอครับ
อืม
สามารถเติมเงินเข้าบัตรได้ทุกช่องทางทุกธนาคารครับ ตัวบัตรมีพาสปอร์ตภายในตัว และสามารถใช้งานในต่างประเทศได้ครับ
อืม
ความสำคัญนะครับ ก็คือเป็น e-card ที่ได้รับการรับรองโดยรวมทุกธนาคารหรือสถาบันการเงินที่ออกให้ใช้ทำธุรกรรมบน Automatic Teller Machine นะครับ เครื่องถอนเงินอัตโนมัติสามารถใช้ได้ทุกธนาคาร ฝากถอนโอนชำระสาธารณบริโภค หรือแก้ไขข้อมูลบัญชีผูกกับ e-card ในนั้นขณะเดียวกันก็อาจใช้จ่ายแทนเงินเงินเรียกว่าบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตได้ครับ การแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ
สามารถลดการใช้เงินสดได้ และมาเลือกเติมเงินผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับผู้บริผู้ให้บริการแต่ละราย เช่น เติมเงินกับร้านค้าที่มีสัญลักษณ์เติมเงิน ทำรายการผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือผ่านเว็บไซต์ของผู้บริการ หรือผ่านระบบเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ หรือบัญชีธนาคาร หรือบัตรเครดิตของผู้ใช้บริการที่ผูกบัญชีไว้ครับผม
เนื้อหานะครับ เนื้อหาในส่วนของรายละเอียดของโครงงาน การ์ดใบนี้สามารถใช้จ่ายร้านค้าแบรนด์หรือร้านทั่วไป และใช้จ่ายขนส่งคมนาคมต่างๆ เช่น บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที Airport Link เพียงแค่แตะบัตรก็จะสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ทำไมต้องมี e-card ก็คือ หนึ่ง เป็นบัตรเดบิตขนาดเล็กพกพาได้ง่ายครับ ปกปิดข้อมูลผู้ใช้ด้วยการล็อก สาม ชั้น สามารถตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันได้ครับ
อืม
ให้ผู้บริโภคเข้าถึงการใช้งานได้อย่างง่ายและแอปได้เต็มประสิทธิภาพครับ สี่ก็จะมีโปรโมชั่นของบัตรแก่ผู้ใช้งานใหม่ตลอด สอง เดือนเต็มครับ และก็จะแสดงผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือครับ แล้วก็ทำไมต้องมี e-card ครับ หนึ่งก็คือใช้แทนเงินสดเพียงสแกน คิว อาร์ Code บนบัตรครับ สองครับ ใช้แทนบัตรรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ได้ครับ สามครับ จ่ายบิลค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าปรับ ได้ผ่านในบัตรใบเดียวครับ สี่ครับ ไม่ต้องพกพาบัตรอื่นๆให้เยอะแยะมากมายครับ เพียงแค่มี e-card บัตรใบเดียวครับ พร้อมจบเลยครับ
ครับส่วนรูปร่างรูปแบบของบัตรนะครับพื้นหลังจะเป็นสีแดงตัดสีเหลืองนะครับเพื่อให้มีความสนใจและความน่าใช้งานส่วนตรงกลางบัตรจะเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะครับเอาไว้ใช้งานกับมือถือเชื่อมต่ออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปเป็นไอคอนครับ ไอคอน ไอคอน รูปแบบไอคอนนะครับเราทำเป็นแบบของชั้นหนังสือที่ทำให้หน้าแบบกดเข้าไปอ่านนะครับแล้วก็ข้างในแอปเนี่ยจะมีรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการใช้งานของบัตรนะครับ ต่อไปเป็นสมาชิกครับจบแล้วครับ ขอบคุณครับ
โอเค เราก็ไปออกแบบรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเราต้องเราโอเคมีแค่นี้พอไหมนะ อ่ะ ต่อไปกลุ่มห้า ห้าใครแชร์ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ กลุ่มห้า กลุ่มห้า กลุ่มห้าอยู่ไหม Mirror Code Mirror Code กระจกลองชุดแล้วกระจกลองชุด กระจกลองชุดไปไหนอะ
แป๊บนึงนะคะอาจารย์
จ้า
อาจารย์คะ งานของ เอ่องานสไลด์อะค่ะต้องส่งหัวข้อไหนอะคะ
บทที่สาม ส่งบทที่สาม บทที่สามที่จริงต้องให้โอนเงิน โอนเงินเราทำเป็นแล้วนะ เราทำโอนเงินเป็นอยู่แล้ว
ส่งในใบงานบทที่สามใช่ไหมคะ
ใช่ ใบงานบทที่สาม ส่งทุกคนเลยนะ
ค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ในสมาชิกอะส่งให้เพื่อนทุกคนเลย
ค่ะ
ห้าละห้า ห้าจานอะเว Mirror Code มีใครยังไม่ส่งอ่ะ เอ้ย มีใครยังไม่ ยังไม่มีกลุ่มไหม อ่ะ กลุ่มห้า อ่ะ present เลย นำเสนอเลย ชื่อกลุ่ม Mirror Code นะ
ครับ เนื่องจาก ครับผม เนื่องจากสไลด์ครับได้ ทางการออกแบบยังไม่เสร็จนะครับเนื่องแล้วก็เวลาที่ประชันชิดนะครับ
อ่ะ
ผมก็เลย จึงขอนำเสนอ
จ้ะ
Mirror Code นะครับ เหตุผลและเหตุผลที่มาของโครงงานนะครับผมเพื่อเพื่อที่จะให้บุคคลทั่วไปได้ลองชุดได้อย่างสะดวกครับ
อ่ะ
และลดการสัมผัสเสื้อผ้าภายในห้างนะครับผมที่ ช่วงนี้เป็นมาตรการโควิด สิบเก้า นะครับ จึงทำให้การไปห้างนะครับ มันยากลำบากมากขึ้นครับ และต้องไปให้น้อยลงเหมือนกันครับผม และเพื่อเพิ่ม ความ มั่นใจของผู้ชายและผู้หญิงในการแต่งตัวนะครับผม เหตุผลนี้เพราะว่า อ่า เพราะว่าการการการไปเลือกนะครับผมเสื้อผ้าก็จะต้องมีหลายรูปแบบนะครับผมและให้เหมาะกับร่างกายตัวเองใช่ไหมครับและการที่เราจะได้ถ่ายรูปนะครับผมเพื่อที่อ่าเพื่อที่จะให้เซ็นเซอร์ได้จับนะครับผมจับรูปร่างร่างกายก็ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการแบบ ปุ๊บอ่าไปบอก อ่าผู้ค้านะครับผมว่าจะต้องการชุดแบบนี้เพื่อแบบเขาอายครับผมแล้วก็เพิ่มความต้องการของวัยรุ่นที่ชอบแต่งตัวครับผม ความสัมพันธ์นะครับความสำคัญนะครับผมก็คือ การลดเวลาในการ สวมใส่เสื้อผ้าก็คือเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่จะหยิบ เสื้อผ้านะครับผมจากที่แขวนแขวนไว้เพื่อที่จะมาทีละชุดทีละชุดทีละชุดมาแต่งตัวครับผม แล้วก็ ลดความเสี่ยงในการที่จะต้อง จับชุดนะครับเหมือนจากข้างต้นนะครับและ การแก้ปัญหานะครับผมก็คือ เป็นการลดการสัมผัสเสื้อผ้าและ ไม่ไปแบบพื้นที่ที่เสี่ยงครับผมในในบางจุดนะครับ ซึ่ง บางจุดก็มีโควิดครับผม
ค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ ก็จะมีกล้องถ่ายภาพนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์วัดสัดส่วนในการทดลอง มีการแบ่งหมวดหมู่ประเภทเสื้อผ้า มีปุ่มกดในที่เก่าเพื่อลดการเสี่ยงการติดโควิดนะคะ แล้วก็มี คิว อาร์ code เพื่อบันทึกภาพถ่ายไปด้วยค่ะ แล้วก็ชำระการใช้จ่ายค่ะ เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ใช้ระบบ เอ ไอ จากการวิเคราะห์ข้อมูล จากสัดส่วนว่าเหมาะสมกับไซส์ไหนชุดอะไร วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าที่ใช้งานบ่อยว่าชอบชุดประเภทใดมากที่สุด ที่มาของโครงงานนะคะ ก็เพื่อให้บุคคลทั่วไปสามารถลองชุดได้อย่างสะดวกแล้วก็ลดการสัมผัสเสื้อผ้าในห้างค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ชายและผู้หญิงในการแต่งตัวค่ะ แล้วก็สมาชิกกลุ่มค่ะ
อ่าโอเค ก็ของเราก็วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วเราก็ไปออกแบบเพิ่มเติมนะ ออกแบบเพิ่มเติมก็คือออกแบบหน้าจอออกแบบฟังก์ชันให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ทำ